สวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยกันนะครับผมในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า War Engine เย้ วันนี้มาเรามาพร้อมกับความรวยเพราะว่าผมได้ไปฟาร์มมาแล้ว และผมก็ได้วิธีที่ผมจะมา แจกนะ วิธีการฟาร์มนะครับผมฟาร์มยังไงให้รวย อย่างแรกเลยเราก็ต้องมี ใบพัดก่อนทุกคน แล้วก็บอลลูนเป็นบอลลูนฮีเลียม ก็ เอาอันนี้ heavy เลยก็ได้ แล้วก็กด ไปเลยนะผมมีแค่นี้เลยนะ ดู อ่างั้นงั้นเออ เนี่ยแค่นี้มันก็ยังลอยได้นะทุกคน แค่นี้แล้วก็ฟาร์มได้รวยแล้วนะทุกคน อ่า ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย ปึ๊บ อือหือ ไปอย่างนี้เลยนะทุกคน ก็ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราใช้เวลากี่วินะครับผมในการที่เรานั้นจะ เดี๋ยวผมนับเองเลยว่าเราจะไปได้ไกลขนาดไหน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบห้าวินะทุกคนซึ่งมันไปได้ไกลกว่านี้มากเลยนะ เพราะว่า เราลองเปลี่ยนมาใช้แบบไม่ใช้ basic heavy เราใช้ basic heavy กันทุกคน ลองนี้ไหม นี่เติมบล็อกเข้าไปเลย ทุกคนสามารถทำตามผมได้เลยนะ นี่ ไปเลย รถซิ่ง แหมเออ ลูกโป่งยังพยุงเรา อยู่นะทุกคน อ้าว มันควรมีล้อนะทุกคน แล้วถ้าเราใช้ นี่ใบพัดสี่อันไปเลย แรงบอกเลยนะครับว่าแรง บินอะ โอ้ เอ๊ะ โอ้ โอเค ไปต่อไปต่อ อ้าว โอ้ ท่าอย่างเท่ โอเคทุกคน เรามาดูกันว่าถ้าใช้เวลาประมาณ ประมาณสักสิบนาทีนะทุกคนจะได้เงินมาขนาดไหนนะผม ตอนนี้ผมก็มีเงินอยู่หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยสี่สิบหกบาทนะครับผม เดี๋ยวเราไปกันเลย เย้ โอเค ปึ๊บ ไปเรื่อยๆ โอเคนะทุกคน ท่าอย่างเท่อะ ท่ารถคว่ำอย่างเท่ เฮ้ยทุกคน มันถึงมันตันละ น้ำมันหมด ถ้าน้ำมันหมด เอ้ยแล้วผมผมได้ปัญหามาแล้ว คือน้ำมันมันจะหมดแล้วควรใส่น้ำมัน ไหนน้ำมันน้ำมันนี่ ทำงี้ แล้วก็ตรงไปเลย ปุ๊บปู แงน เออเออเออ อืม เราควรเติมตัวนี้เข้าไป มันจะเริ่มหนักแล้วสิ มันจะไม่บินละสิ เฮ้ย ยังไปได้นะทุกคน แต่ว่ามันต้องการล้อนะทุกคน มันต้องมีล้อ นี่ไงเราทำงี้เลย แล้วก็กด R rotate จุ๊บนี่ ตรงไปงี้เลยนะทุกคน ตรงไปเลย ก็ถ้าถ้าเราฟาร์มอย่างนี้แป๊บเดียวเราก็รวยแล้วนะทุกคน อืม โอเค ไปไม่ได้แล้วทุกคน ไปไม่ได้แล้ว ไปไม่ได้แล้ว ไปต่อเรื่อยๆเลยนะทุกคน นี่บอกเลย แค่นี้เราก็รวยแล้วนะทุกคน รวยแล้วรวยแล้ว ผมว่าคลิปนี้ผมไม่ตัดหรอกลงไปเลย เพราะมันแป๊บเดียวนะทุกคน ผมจะมาบอกวิธีเฉยๆนะคุณว่าฟาร์มยังไงถึงจะรวยนะทุกคน อันนี้มันไม่ถือว่าเป็นบั๊กนะ ใช่ ไม่ถือว่าเป็นบั๊ก มันคือวิธีการสร้างของเรา ไม่ใช่บั๊ก โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะผม ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ เย้ ขอบคุณที่ติดตามชม แล้วผมขอสักสิบไลค์ บาย